อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน การกลับสู่อัลลอฮ์ของพระพันปีหลวง ได้สร้างความเศร้าสลดให้กับคนไทยทั้งประเทศทั้งโลกเลยครับ ตลอดเวลาที่ท่าน ทรงงานร่วมกับ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านก็ทุ่มเทเพื่อประสบนิกร เป้าหมายของท่านก็เพื่อที่จะนำพาประชาชนคนไทยเนี่ยไปสู่ ความเจริญรุ่งเรือง ท่ามกลางภัยอันตรายที่มาจาก ภายนอก ตอนนั้น ผมยังเด็กๆอยู่นะครับ ที่มาหนักมากเลยก็คือภัยคอมมิวนิสต์ แล้วก็ภัยจากมหาอำนาจที่จะเสี้ยมเราจะจับเราไปชนกับประเทศโน้นประเทศนี้ เพื่อผลประโยชน์ของเขา ในการที่จะครองโลก ในขณะเดียวกันก็มีภัยจากภายในนะครับ พวกนี้จะเซาะกร่อนบ่อนทำลาย คอยไขชาติ คอยชักศึกเข้าบ้าน เพื่อที่จะโค่นล้มแล้วก็ยึดเอาทรัพย์สินเอา อำนาจของประเทศนี้ไปเป็นของตัวเอง ตระกูลเดียว ครอบครัวเดียว นะครับ หรือว่ากลุ่มเดียว ดังนั้นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ สมัยที่ท่าน ทรงงานกับในหลวงรัชกาลที่เก้า หรือคนที่ไปศึกษาอาจจะไม่ทันแต่ไปศึกษาเนี่ย ก็จะไม่มีวัน ที่จะเป็นเนรคุณต่อท่าน แล้วก็จะไม่แสดงกิริยาอาการดูหมิ่นเหยียดหยามความดีของท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อท่านต้องจากไปเนี่ย ก็จะไม่มีวันแสดง ถ้อยคำหรือแสดงอาการกิริยาที่ เยาะเย้ยเหยียบย่ำหัวใจคนที่กำลังเสียใจก็คือประสบนิกร ส่วนใหญ่ของประเทศ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ เราเห็นคนเสียใจเรามีหน้าที่ที่จะต้อง ปลอบโยนให้กำลังใจให้ความช่วยเหลือ ขอรับโปรดปรานพวกเราทุกคนและนำเราไปสู่ ทางอันเที่ยงตรง และประทานความสำเร็จทั้งโลกนี้และโลกหน้าให้กับพวกเราด้วยเถิด อามีน
ชีวิตในโลกอับจนเสื่อม